สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนกรองเป็นกรองดอกเห็ดนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ก็จะมีท่อแอร์โฟร์นะครับ แล้วก็จะมีกรองดอกเห็ดนะครับ แล้วก็เป็นท่อยาง แล้วก็เข็มขัดรัดนะครับ เรามาดูวิธี ขั้นตอนการถอดนะครับ ซึ่งตัวท่อแอร์โฟร์หรือ ท่อแทนยางเนี่ย ถ้าเป็นรถเดิมๆก็จะอีกแบบนะครับ แต่อันนี้ผม ได้ทำการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็ถอดเข็มขัดนะครับ เข็มขัดต่างๆนะครับ ของหม้อกรองแล้วก็ตัวท่อแทนยาง นี่นะครับ แล้วก็ตรงปากเทอร์โบด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดแล้วก็เอา ท่อตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันกีดขวาง การถอดตัวเรือนหม้อกรองนะครับ เมื่อเราถอดตัวท่อแทนท่อยางออกมาแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ตัวเรือนหม้อกรองเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Air 4 นะครับ ที่เราต้องเอาไปใช้ ด้วยนะครับ แล้วก็ถอดเข็มขัดตัวนี้นะครับ แล้วก็กิ๊บล็อกสายไฟนะครับ ที่อยู่กับเรือน หม้อกรองเดิมนะครับ ใช้มือบีบนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊ก Air 4 ออกครับ แล้วเราจะเอาฝาครอบตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็คลายเข็มขัดให้หมดนะครับ แล้วก็เอาท่อ Air 4 ตัวนี้ออกนะครับ นี่นะครับ พอเราถอดฝาครอบหม้อกรองบนกับท่อ Air 4 ได้แล้วนะครับ ต่อไป เราก็จะมาถอดตัว เรือนของหม้อกรองนะครับ เรือนของหม้อกรองก็จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ ใช้ประแจ ลูกบล็อกครับเบอร์12ครับ นี่นะครับ3ตัวนี้นะครับ จะอยู่ด้านข้างของหม้อกรองนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราต้องติดตั้งไว้ด้วยก็คือตัวนี้นะครับ ที่อยู่ที่เรือนหม้อกรองนะครับ ตัวล่างนะครับ ใช้ประแจเบอร์10นะครับขันนะครับ แล้วเราก็ยก ตัว เรือนหม้อกรองออกมานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นฝา กรองกับเรือน ของกรองเดิมนะครับ ใช้ประแจเบอร์10นะครับ ขันตัวเซ็นเซอร์นี้ออกนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกเซ็นเซอร์อะไรนะครับ วัดปริมาณอากาศอะไรสักอย่างครับ นะแล้วก็ผมจะไปติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ โดยที่ตัวนี้มันจะมีท่อเล็กๆทิ่มไปที่หม้อกรองนะครับเราก็หันท่อเล็กๆตัวนี้ลงไป ด้านล่างนะครับ ใช้น็อตที่ยึดตัวเดิมมันแล้วครับแล้วก็ยึดไปที่ตัวถังรถนะครับ เมื่อเราถอด ท่อแอร์โฟร์ออกแล้วนะครับ ก็ไหนๆก็ถอดแล้วก็เช็ค ใบเทอร์โบเช็คความสะอาด จับดู ว่ามันหลวมมันคลอนด้วยหรือเปล่านะครับก็เช็คไปในตัวเลยครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถอดบ่อยนะครับตัวนี้ แล้วก็ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ จะเอาท่อแอร์โฟร์ตัวนี้นะครับที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับ ใส่แทนเข้าไปนะครับ แต่ก่อนใส่ก็เรา ย้ายตัวแอร์โฟร์ครับ ลองเอาตัวแอร์โฟร์มาใส่ที่ตัว ท่ออลูมิเนียมตัวใหม่ก่อนนะครับ ว่ามันใส่ได้พอดีหรือเปล่านะครับ ถ้ามันใส่ไม่พอดีก็ จริงๆแล้วน่าจะ ทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับก็คือลองย้ายมาใส่ก่อนเลยครับถ้ามันไม่ได้เราไม่ต้องถอดครับเซนเซอร์ A4 นะครับ คือให้หันมาด้านนี้นะครับด้านที่ผมถ่ายเนี่ยให้หันมาทางปากกรองนะครับ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ไปที่ปากเทอร์โบนะครับ ตัว Air4 ที่เราใส่เข้าไป ตัวใหม่นะครับ มันจะไม่พอดีซะทีเดียวนะครับต้องหาแหวนรองนะครับเพราะว่าที่หม้อกรองเดิมเนี่ย เขาจะมีบ่าขึ้นมารับนะครับตัว Air4 นะครับ ส่วนอลูมิเนียมจะเป็นเรียบๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหาแหวนรองใหม่นะครับอันนี้ก็ใส่ไปชั่วคราวก่อนนะครับ แต่มันก็ใส่ได้แล้วครับแต่ว่าถ้าเราขันมากๆขอบมันจะบี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ปากเทอร์โบนะครับ ที่เราจะใส่นะครับแล้วก็ ท่อยางนะครับ ท่อยางมันจะเป็น ถ้าเป็นท่อยางเดิมเนี่ยมันจะเป็นไม่เท่ากันครับแต่ของผมตัวนี้เป็นเทอร์โบ 3,000 ปากซีซีนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ท่อยางที่ใส่กับ ด้านกรองเห็ดนะครับ แต่ถ้าใครซื้อมาเนี่ยถ้าเป็นเทอร์โบเดิมเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับด้านที่ ใส่กับเทอร์โบนะครับ แต่ส่วน ที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็น3,000 ปากซีซีก็คือมันจะเป็นไซส์แบบตรงแบบนี้นะครับ จะเป็นสำหรับใส่เทอร์โบ 3,000 นะครับ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับด้านเทอร์โบนะครับ มันจะเป็นตรงแบบนี้นะครับ นี่เราจะใส่ไปทรงนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ผมจะใส่ท่อยางไปที่ปากเทอร์โบก่อนนะครับ ก็ใส่ไปพร้อมเข็มขัดเลยครับ นี่นะครับ ก็ใส่ที่ปากเทอร์โบก่อนนะครับ ตัวแรกที่ติดกับเทอร์โบขันแน่นเลยนะครับแต่ตัวที่2อย่าเพิ่งขันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเผื่อระยะของหัวเห็ด ของดอกเห็ดนะครับ ว่ามันสูงต่ำแค่ไหนนะครับ มันจะติดรถหรือเปล่านะครับ ก็คือขันตัวแรกอะแน่น ตัวที่2เนี่ยยังไม่ต้องแน่นมากครับ เพื่อให้มันปรับได้ครับ ปรับขึ้นลงได้ ครับ แล้วก็เอาด้าน เอาท่อยางที่เป็น2ไซส์ครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือทาง มันจะเล็กข้างใหญ่ข้างนะครับ ส่วนตรงนี้มันจะใหญ่เท่ากันนะครับ ทีนี้เราก็ปรับสูงต่ำนะครับ เพื่อไม่ให้มัน โดนกับตัวรถนะครับ นี่ครับก็ให้มันเป็น ให้มันมีช่องว่างนะครับ ส่วนท่อ แอร์โฟร์ ที่เขาให้มามันจะเป็นนี่ครับ มันจะมีตัวยึด เพื่อไม่ให้มันสั่นนะครับ แล้วก็เราก็หาเหล็ก ดัดนะครับ ยึด กับตัวถังนะครับ พอเราได้ระยะแล้วเราก็ขันให้แน่นนะครับ เข็มขัดที่เขาให้มาจะมีแค่2ไซส์นะครับ ก็คือ 80 80 ถึง 88 แล้วก็ 86 94 ใช่ไหมครับ แต่เมื่อกี้ถ้าดูไม่ผิด ก็จะมี2ไซส์นี้ครับ แต่ถ้าเป็นเทอร์โบเดิม แต่ถ้าเป็นเทอร์โบเดิมก็มาจากอีกไซส์หนึ่งนะครับ ทีนี้ อย่าลืมติดตั้งตรงนี้นะครับ ต้องติดตั้งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาประกอบที่เหลือนะครับ นี่ครับ ก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ตัว แอร์โฟร์ ก็เสียบนะครับ ขันให้แน่นแล้วก็เสียบแล้วก็เก็บสายนะครับ จัดสายให้มันดูไม่ รุงรังมากนะครับ
เข็มขัดฝั่งปากเทอร์โบส่วนมากจะไม่หลุดนะครับ เพราะมันเป็นฝั่งดูดนะครับ แต่ว่าฝั่งที่ไปอินเตอร์ต้องขันให้แน่นนิดนึงนะครับ ก็แค่นี้นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ